คือคอนเซปต์แรกของ The Art เนี่ยครับเราเรานำเสนอสิ่งที่เรียกว่า Atelier Design มันแปลว่าพื้นที่ทำงานของศิลปิน เราอยากให้มองว่าแพทย์ทั้งหมดเนี่ยคือศิลปินที่จะเป็น sculpturist มา sculpture ทั้งรูปร่างหน้าตาของบุคคลหรือว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยให้มีรูปฟอร์มที่ว่า ดูดีขึ้นมาได้ในแบบฉบับที่ยังเป็นตัวของเขาเอง Architecture ที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์เนี่ย มันคือการที่ เราเนี่ยทำมือแบบนี้ในสมัยมนุษย์ถ้ำเลย เพื่อบังฝน อันนี้คือ shelter แรกของมนุษย์เออซึ่งต่อมามันกลายมาเป็นรูปของโค้ง arc ขึ้น ซึ่งพอเรารู้ history ของมันรู้ origin ต่างๆ เราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราใช้ arc เนี่ยเป็นส่วนประกอบในการทำ architecture ของเรา ในภายนอกนะครับจะมี arc อยู่ สอง ระบบ สอง ระบบที่ว่าคือถ้าสมมติว่าทุกคนมองชั้นล่างเนี่ยมันจะเป็น arc ในลักษณะที่ว่าเป็นแบบ classical arc หน่อยๆ แต่พอมองไปข้างบนเนี่ยมันจะเป็น futuristic arc แล้ว สิ่งนี้เราอยากให้มันเกิด symbolic ที่ว่าเมื่อเวลาที่คุณเดินเข้ามาที่ The Art นะครับ คุณยังเป็นตัวคุณคนเดิมอยู่แสดงถึงลักษณะของความเป็นอดีตเป็น past ไป แต่พอคุณเริ่มเข้าสู่การผ่าตัดขึ้นมาบนชั้นผ่าตัดเนี่ยเราจะเห็นว่าชั้นผ่าตัดมันจะมีความเป็น futuristic ละแสดงถึงความในการ transformative ของตัวร่างกายคุณรูปลักษณ์คุณ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะกลับสู่เป็นเวอร์ชันคุณในเวอร์ชันที่ดีขึ้น